สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนค่ะมันนี่ค่ะดอกไอ้ผักเล็บเซ็ตที่นา ดอกสี เหลืองนะคะดอกก็หรือว่าผักกวางตุ้งฝรั่งนั่นเองนะคะนี่ค่ะ ที่นาเก็บมานะคะนี่นะคะนาจะเอามาผัดนะคะหลังที่เราจัด เก็บมาแล้วแล้วเราก็เลือกเอาแต่ยอดเขาเลยนะคะนี่ค่ะเอาแต่ยอดอ่อนๆเลยนี่ แบบนี้เลยนะคะนี่เอาแต่แบบนี้แบบนี้เลยค่ะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะคะนาจะเอาที่อ่อนๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะมาผัดใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่หมูด้วยอร่อยค่ะชอบ นี่ เด็ดเอามาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ ให้ขี้ฝุ่นขี้ดินอะไรก็ออกไปเนาะค่ะ นี่ เลย เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้ว เราก็ เอาหมูมาผัดกับกระเทียมนะคะนี่ค่ะ หมูนะคะ หมูสามชั้นนะคะมาผัดกับกระเทียมเด้อค่ะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวนะคะ ผัดกับกระเทียมให้หอมนะคะเพื่อนๆค่ะ กระเทียมเหลืองๆเลย เสร็จแล้วเราก็จะ ใส่ผักลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะใส่ให้เต็มเลยเดี๋ยวมันยุบ ค่ะแล้วเราก็จะคนนะคะ คนให้เขายุบนะคะเพื่อน ผัดให้เขายุบตัวลงไปนิดนึงแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยแล้วก็ผงนัวนะคะหรือว่า รสดีอะไรก็ได้นะคะ ก็ ซีอิ๊วขาวนิดนึง น้ำปลานิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าน้ำมันหอยมันเค็มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่แบบนี้ ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ผงนัวนะคะ น้ำตาลนิดนึง นี่ค่ะ เสร็จแล้วปิดแก๊สเลย ผัดใส่หมูสามชั้น หรือจะผัดแต่เขาล้วนๆก็อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ หรือใครจะเอาไปทำเป็นคะน้า หรือใครจะเอาไปทำอะไรก็ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ คะน้าหมูกรอบหรือคะน้าอะไรก็ได้ค่ะ ผัดราดหน้าหรือได้ทุกอย่างค่ะ แกงส้มหรือต้มจับฉ่ายนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เพื่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะนี่ ใส่จานให้ดูค่ะ ท่าทาง โอ้ย น้ำลายไหลค่ะเพื่อนๆค่ะ อร่อยแน่ กินข้าวเยอะอีกแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กินกับคนจีนชอบกินนะคะเนี่ยค่ะ นาเห็นคนจีนมาแอบเก็บอยู่บ่อยๆเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่มีที่เก็บเนาะค่ะ เขาก็ไม่ค่อยนี่ นี่ค่ะ อย่างแซ่บเลยนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอชิมหน่อยนะ ข้าวมาค่ะ แซ่บ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้า เพื่อการทำคลิปต่อไปนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยเด้อจ้า โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า